รอบนี้เรามาดูเจ้าตัวแฮนด์พาเลตกันบ้างนะครับผมแฮนด์พาเลตของเมาต์เอ็เองนะครับผมว่ามันมีอะไรอันนี้ลูกค้า2อสปีแล้วครับมีปัญหาอะไรอ่ะเรามาลองดูกันซิลูกค้าแจ้งซ่อมมาว่ารถยกไม่ขึ้นนะครับผมอันนี้ลูกค้าที่สมุดปาาระกันก็อยู่สาขาสมุดปาาระกันฝั่งเราได้เลยนะครับผมช่างของเราก็ตรวจเช็คเพราะว่าซีนเสื่อมสภาพวาล์วตายและลูกปืนคอแตกเพราะไม่มีการอัดจารบีตรงลูกปืนเลยสาเหตุก็การใช้งานก็อาจจะผิดประเภทหรือยกหนักเกินไปแต่ว่าไม่ได้มีการอัดจารบีโดยหน้างานมีความชื้นสูงนะครับผมก็ ไม่มีอะไรครับเคสนี้ก็เปลี่ยนวาวเพราะวาวตายเป็นสนิมเปลี่ยนซีนเปลี่ยนลูกปืนคอจบครับแค่นั้นเองอ่ะมาเต็กเ,เราก็จัดให้นี่เราก็อัดลูกปืนมันไปเยิ้มๆอย่างนี้ให้ลูกค้าเลยนะครับผม <laughs> จะได้แบบเออใช้ได้นานๆครับก็ว่าไปแล้วก็ทําแล้วก็มีเทสตน้าหนักให้ลูกค้าด้วยครับก็อย่างที่เห็นครับอย่างน้อยเราก็ต้องเทสสักวันสองว,วันแหละเพื่อให้รู้ว่าไอ้ที่ช่างเราทําไปอ่ะมันเปลี่ยนได้ตรงจุดนะไม่ได้เกิดปัญหาอะไรอีกนะไม่ใช่เปลี่ยนแล้วลูกค้ากลับไปใช้แล้วมีปัญหาอีกอ่าหน้าแตกกกัันเเลลยครรบาาาง้้้มูีผ็ททํ ก่อนขายและหลังขายเราพูดยังไงเราทําอย่างนั้นนะครับผมนะฮะแล้วเราก็มีอยู่2สาขาเนาะสายสแล้วก็สมุดประการนะครับถ้างานฝั่งสมุดประการก็จะเป็นช่างฝั่งสมุดประการถ้างานพุทธมนตรสายสองฝั่งนครปฐมฝั่งปทุมอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นช่างฝั่งฝั่งทางนี้ไปแทนนะครับผมอะ่ะยังไงเราก็ครอบคุมให้หมดทุกพื้นที่ทั่วไทยครับ